ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม เอ่อ เกมอะไรวะทุกคน อ่า Torchlight Infinite กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะในวันนี้ของเราไม่ได้มาเป็นรูปแบบไลฟ์แต่จะมาในรูปแบบของคลิปเนาะเดี๋ยว ผมจะสอนเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานให้ละกันเนาะโดยจะเริ่มจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกละกันก็คือ มีหลายท่านเนี่ยแวะเข้ามาเล่นกับผมมากมายเลยจริงบางคนพักไลฟ์จากลีก พี โอ อี นู่นนี่นั่นถูกต้องไหมแล้วหลายคนก็ยังเล่นไม่เป็นซึ่งเกมนี้ค่อนข้างง่ายมาก ในวันนี้ของเราผมจะมาสอนวิธีการ craft พื้นฐานสำหรับอุปกรณ์ก็แล้วกันเนาะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราไปดูกันดีกว่าวิธีการ craft อุปกรณ์ขั้นพื้นฐานเรา craft กันยังไงนะทุกคนปะนี่เลยหลายคนแบบสงสัยมากเลยถูกต้องไหมเรื่องอุปกรณ์มากมายเลยเฮ้ยออฟพวกนี้หรืออะไรพวกนี้ทำยังไงแล้ว tier หนึ่ง tier สอง tier สามหรือ tier ศูนย์อะไรพวกนี้มัน craft ยังไงถูกต้องไหมทุกคน ในวันนี้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องข้อมูลพื้นฐานมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่วิ่งตามมาเล่นไปกับผมด้วยกันเนาะหลายคนก็ทักมาไม่ว่าจะเป็นแชทส่วนตัวหรืออะไรก็ตามก็คือถามเหมือนกันซึ่งผมก็ตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างเนาะหรือก็มีหลายคนเข้ามาสอนผมกันเข้ามามากมายเลยจริง ๆ โดยอุปกรณ์การ craft เนี่ยเราจะไม่ยากเลยส่วนมากก็คือจะจบคอนเทนต์แหละ น่าจะจบคอนเทนต์สำหรับการวิ่ง act ทั้งหมดแล้วนะทุกคนเนาะก็คือ เมื่อเราวิ่ง act อะไรทั้งหมดแล้วเรียบร้อยพอเข้ามาถึงในส่วนตรงหน้าของการวิ่ง map และเป็นคอนเทนต์หลักของเกมเนี่ยมันก็จะสอนวิธีการ craft อุปกรณ์มากมายเลยจริงๆอย่าง craft อุปกรณ์อย่างนี้ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม tier สี่ขึ้นไปนะทุกคนเนาะโดยวิธีการ craft ว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกอุปกรณ์อย่างน้อยหนึ่งชิ้นจะเป็นชิ้นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ผู้คุณคุณจะใช้ชิ้นไหนก็ได้อย่างของผมผมใช้ดาบก็ได้อ่ะเปลี่ยนไปใช้มีดก็ได้อันนี้เลยกริดยาวใช่ไหมอ่ะผมเลือกกดไปที่ตรงนี้พอกดไปที่ตรงนี้เสร็จทุกคนจะเห็นรูปไอคอนที่อยู่ตรงนี้ครับนี่กดเข้าไปเลยมันจะส่งมาหน้าการ craft item ได้เลยนะทุกคนเนาะหลายคนบอกเอ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนของคุณสุรินทร์เลยทำไมของคุณสุรินทร์มีหกบรรทัดทำไมของผมมีแค่ห้าบรรทัดเองจริงๆแล้วบรรทัดมันจะเยอะขึ้นได้มันขึ้นอยู่กับของเลเวลอุปกรณ์ด้วยนะทุกคนเนาะยิ่งเลเวลอุปกรณ์ของเรามีเลเวลสูงเท่าไหร่โอกาสที่จะ craft ได้ tier ระดับสูงก็ค่อนข้างเยอะอย่างสมมุติว่า tier ตันของเกมนี้คือเลเวลร้อยเลเวลร้อยก็จะ craft อุปกรณ์ที่เป็น tier ศูนย์ได้นะทุกคนเนาะแต่ขั้นต่ำก็คือจะแทบจะเป็น tier เจ็ดนั่นแหละแต่จะสูงสุดอยู่ที่ tier ศูนย์เลยนะทุกคนเนาะออฟการ craft ก็จะเยอะขึ้นด้วยนะทุกคนนอกจากวิธีการกดตรงรูปอ่ารูปตีเหล็กตรงนี้แล้ว เราไปตรงที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนี่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมพ่อค้าตรงนี้เลยครับนี่จะอยู่ตรงนี้ทางขวาบนนี่ทาง map ตรงนี้เลยเห็นไหมก็จะอยู่ทาง map นี่นี่นี่ด้านล่างตรงนี้เออเป็นรูปช่างตีเหล็กนะทุกคนกดคุยได้เลยพอกดคุยเข้าไปมันก็จะกดเกี่ยวกับการสร้างนี่แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการกดได้เลยเห็นไหมก็จะเป็นหน้าแบบเดียวกันเลยพอเราเลือกได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมให้เราทำการกดคลิก item ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นบรรทัดไหนก็ได้นะทุกคนหลายคนอาจจะเล่น Diablo พี โอ อี December หรืออะไรมาเนี่ยหลายๆเกมถูกต้องไหมแนวเกมแบบเนี้ยส่วนมากมันจะทำของคือทำแทบทุกบรรทัดเลยจะไม่ค่อยทำทีละบรรทัดอย่างน้อยขั้นต่ำคือสองบรรทัด สามบรรทัด สี่ บรรทัดก็แล้วแต่เกมนะทุกคนเนาะแต่เกมนี้สำหรับ Torchlight Infinite ผมอยากจะอวยมากๆเลยเพราะว่าการ craft อุปกรณ์เนี่ยง่ายมาก เพราะมันทำทีละบรรทัด ผมอยากได้บรรทัดนี้ ผมทำบรรทัดนี้ อยากได้บรรทัดนี้ทำบรรทัดนี้ได้เลย แต่วิธีการทำบรรทัดเนี่ยเราก็ต้องมาสุ่มออฟทั้งหมด สมมุติว่าอาวุธชิ้นนี้มีออฟทั้งหมดกี่อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ แปด อย่างก็ต้องสุ่มในนี้ประมาณ แปด อย่างนะทุกคนเนาะแถมอาวุธยิ่งเลเวลสูง tier ลำดับของก็จะยิ่งเยอะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกันนะทุกคนกด craft ได้เลยนี่กด craft ได้เห็นไหมมันก็จะสุ่มการออกมาทั้งหมดเลยเห็นไหมมันทำทีละบรรทัดเว้ยคุณ คือของมันจะไม่ได้หายไปไหนเลยเราทำทีละบรรทัดถ้าออฟนี้เราไม่ต้องการเราก็เปลี่ยนออฟใหม่นี่เห็นไหมก็กดหาออฟไปเรื่อยๆได้เลยนะทุกคน ถ้าถูกใจอันไหนก็กดยืนยันตรงนี้ แล้วถ้าเกิดอยากทำบรรทัดใหม่แล้วทำบรรทัดใหม่ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนี่กดได้เลยเห็นไหมก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาเป็นโจมตีไหมอย่างของผมผมได้ออฟ tier หกมาผมก็กดยืนยันได้เลยนี่ก็จะเอาอันนี้ อยากทำออฟใหม่ไหมออฟใหม่ก็ได้เหมือนกันแต่ออฟบรรทัดล่างทั้ง in r infix หรือ suffix อะไรพวกนี้ใช่ไหมมี prefix และ suffix อะไรพวกเนี้ยออฟมันจะไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะอย่างบรรทัดบนก็เป็นเกี่ยวกับโจมตีธาตุ boost โจมตีอะไรพวกนี้เนาะทุกคน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นออฟด้านล่างก็จะเกี่ยวกับพวก damage ธาตุ damage ความเร็วในการโจมตีหรือเพิ่มอัตรา critical อะไรพวกนี้ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดูดเลือดหรืออะไรต่างๆออฟแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันเราก็สามารถ craft ได้เลยนี่เห็นไหมเรากด craft ได้เลยแล้วถ้าเกิดเราไม่เอาได้ไหมเราก็กดยืนยันเห็นไหมก็เท่ากับว่าเราไม่เอา เห็นไหม craft ของง่าย แค่ว่าเราต้องสุ่มว่ามันจะได้ออฟอะไรมาก็แค่นั้นเอง หลายท่านอาจจะสงสัย เอ้ยแล้วนอกจากบรรทัดพวกนี้มันมีออฟที่แบบเก่งเทพซ่าไหม มีเหมือนกันครับเรามาดูที่คำต่อท้ายขั้นสูงได้เลยคำต่อท้ายขั้นสูงเห็นไหมจะใช้วัตถุดิบเยอะขึ้นนิดนึงแต่ของที่จะได้ก็จะเยอะขึ้นอย่างเพิ่ม อัตรา cri สี่สิบถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีต่อเนื่องอะไรพวกนี้นะทุกคนก็จะได้เยอะขึ้นด้วยแล้วก็ craft ได้แต่ใช้วัตถุดิบเยอะนิดนึงเห็นไหมก็จะได้ประมาณนี้ได้เลย มีอีกไหมก็มีขั้นสูงตรงนี้ด้วยเช่นกันเนาะแต่ขั้นสูงตรงนี้มันค่อนข้างจะเป็นวัตถุดิบที่จะต้องมีคุณภาพสูงนิดนึงเนาะถ้าเป็นคุณภาพระดับต่ำจะไม่สามารถ craft ได้เลย เราจะรู้หรือข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดได้ไหมว่าเอ้ยวิธีการ craft มันมีมากน้อยแค่ไหน เราสามารถกดไปที่รายชื่อของ affix พวกนี้ได้เลยเห็นไหมมันจะมีตั้งแต่ tier หนึ่ง tier หนึ่งสีแดงอะไรพวกนี้คือมีเต็มไปหมดเลยสามารถดูได้เลยเนาะหลายคนบอกเอ้ยแล้วพอฟังมาถึงตรงเนี้ยผมจะทำยังไงให้อุปกรณ์เป็น tier ศูนย์ล่ะ เราไปดูกันทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในกับอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็คือตัวอย่างของการ craft tier ศูนย์เนาะทุกคนเนาะแต่การที่เราจะ craft tier ศูนย์ได้เราต้องมีอุปกรณ์ tier หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งออฟอะไรก็ได้นะทุกคนเนาะและจะต้องเป็นอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยเท่านั้น เพราะว่าทำไงถึงต้องเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเท่านั้น เพราะว่าการจะทำเลเวลร้อยได้อ่าไม่ใช่ทำเลเวลร้อยจะทำ tier ศูนย์ได้เราต้องมีอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยเท่านั้นนะทุกคน แล้วหลายคนบอกเอ้ยแล้วอุปกรณ์ tier หนึ่งจำกัดเลเวลไหมอุปกรณ์ tier หนึ่งก็จำกัดเลเวลเหมือนกันโดยจะขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ประมาณเลเวลแปดสิบสองผมคิดว่าไม่ แปดสิบ ก็ แปดสิบสอง นะผมคิดว่าน่าจะ craft สำหรับ tier หนึ่งได้ แต่จะ craft tier ศูนย์เนี่ยจะต้องเป็นอย่างน้อยอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยเท่านั้น เมื่อเรา craft ขึ้น tier หนึ่งเรียบร้อยแล้ว เรามันจะมีลูกศรตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมเรากดได้เลย พอกดเสร็จปั๊บเห็นไหมมันจะเป็นการอัปเกรดเป็น tier ศูนย์ครับ โดยเราจะใช้วัตถุดิบในการอัพค่อนข้างเปลืองมากๆ แล้วโอกาสติดเนี่ยมันมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเป็นต้นลีกแรกๆของจะแพงมาก อย่างอันเนี้ยแทบจะตกเม็ดละประมาณ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ เอฟ อี ได้เลย เม็ดนี้ราคาร่วงลงมาหน่อยน่าจะเหลือขั้นต่ำเหลือประมาณ สิบห้า เอฟ อี ได้แล้วนะทุกคนเนาะ แล้วนอกจากเราซื้อวัตถุดิบพวกนี้มาแล้ว เราต้องใช้อัตราคลิกตรงนี้ด้วย ซึ่งคลิกละ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอฟ อี นะทุกคนนะใช้เยอะมากๆ หลายคนบอกหูมันใช้เยอะจังวะแบบนี้ก็หายากดิสำหรับคนที่เพิ่งเล่นแรกๆ อาจจะมองว่ามันหายาก แต่พอเล่นไปเรื่อยๆบอกเลยว่า มีเหมือนเศษขยะเลยจริงๆ คือแม่งเดี๋ยวเอะอะตกเดี๋ยวเอะอะตกแน่นอนนะทุกคนเนาะเป็นยังไงกันบ้างอะท่านผู้ชมสำหรับการ craft tier ศูนย์ผมว่าไม่น่ายากนะทุกคนเนาะทำได้ไม่ยากเลยจริงๆ เกมเนี่ยมันเล่นไม่ยากสำหรับการ craft ของเลยคือทำได้หมดเลยแต่แค่อุปกรณ์ในการ craft แต่ละอย่างมันค่อนข้างใช้เยอะมากๆเห็นไหมแต่ละคลิกของผมคือเปลืองมากๆและใช้เยอะมากๆมันไม่ได้ใช้ถูกเลยยิ่งอุปกรณ์ tier สูงเท่าไหร่อ่ะมันจะใช้ของที่เราซื้อขายอย่าง เอฟ อี เนี่ยเอามาเป็นวัตถุดิบในการ craft ก็ได้เช่นกันนะทุกคนเนาะยิ่ง tier ระดับสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งแพงไปด้วยในระดับหนึ่งหลายคนบอกเอ้ยแล้วผมมีสิทธิ์ที่จะทำอุปกรณ์ให้มันเป็นแบบออฟเนี่ยเป็นระดับ top ได้ไหมแบบเอ้ยสมมติว่าผมหมุนว่องไวเนี่ยมีว่องไวได้มาแค่ เก้าสิบ เองหรือ เก้าสิบสี่ เองอะไรพวกนี้อ่ะอย่างอันนี้ก็ได้โอกาสติด critical ถ้าเกิดอัพไปแล้วเราได้ขั้นต่ำคือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะอัพขึ้น ห้าสิบสอง ได้ไหมสามารถอัพได้ครับทุกคนโดยการกดไปที่ตรงนี้นี่กดตรงนี้เสร็จเห็นไหมมันจะใช้วัตถุดิบอันนี้ครับในการรี status ให้เป็นลำดับ top แต่มันจะสุ่มเนาะก็คือ เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบสี่ คุณก็ต้องมาสุ่มหาเพื่อให้ได้ของ top เนาะแต่ของ top ในตรงนี้มันจะทำทั้งหมด หก บรรทัดเลยเนาะเพราะงั้นคุณก็ต้องไปวัดดวงเอาก็คือหาค่า balance เอาเองนะทุกคนเนาะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมกดให้ดูสักคลิกหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่ามันสามารถรีออฟได้จริงๆนะทุกคนเดี๋ยวกดให้ดูเลยไหนนะดูนะตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวดูแค่ตรงนี้ก็พอบรรทัดล่างแล้วกันเนาะข้างบนไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่ามันรีเหมือนกันหมดอยู่แล้วเดี๋ยวกดให้ดูสักหนึ่งคลิกกดเลยนี่เห็นไหมพอกดเสร็จปั๊บนี่ base พื้นฐานก็จะเปลี่ยนไปอันนี้เป็นโล่สูงสุดขึ้นสามร้อยจากสองร้อยเจ็ดสิบสองความว่องไวห้าสิบเก้าเป็นห้าสิบห้าแล้วก็ค่าคีจากหนึ่งร้อยสิบหกเป็นหนึ่งร้อยสองแล้วก็ดามอาต้านทานธาตุตันหมดเลยคือยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ damage ที่มีในของผมก็จะหายไปด้วยนะทุกคนเนาะแล้วมันดีไหมล่ะผมว่ามันก็ดีเช่นกันคือ damage หายไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวหรือเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ได้ความถึกขึ้นมาถึง เจ็ดจุดแปด หรือเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็กดนี่เห็นไหมมันคือการรีออฟแบบง่ายๆนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างอะท่านผู้ชมสำหรับการ craft ขั้นพื้นฐานสำหรับเกม Torchlight Infinite ผมว่ามันไม่ได้ยากเลยจริงๆ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยจริงๆ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยโหเกมมันก็น่าจะเล่นยากไหม เอฟ อี ใช้เยอะมากเลย แรกๆผมก็คิดเหมือนกันครับว่ามันหายากมาก ทุกวันนี้แทบจะหาได้ชั่วโมงละพัน เอฟ อี เลยขอบอกเลย แถมไม่ได้เติมเลยสักบาทนะทุกคนนะจะบอกไม่เติมเลยสักบาทก็ไม่ได้เพิ่งจะเติมไปเมื่อกี้เพื่อเอาอาชีพใหม่มาทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้วสำหรับน้องแมวคลาสที่สามเนาะได้ลองเล่นดูแล้วบอกเลยว่า ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะทุกคนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบาย.